สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ก็จะเอาคู่เด่น มาให้พิจารณา เอามาให้เลือก มันจะมาหรือไม่มานี่ อาจารย์ก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้า เอามาให้เลือกเผื่อ ท่านผู้ชม ชอบไงชอบ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบเลขนั้นบางคนชอบเลขนี้ พอดีไปตรงกับใจที่เราชอบ มันมีอยู่ที่ อาจารย์ จับคู่ให้ เพื่อ ไปเลือกซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาล มันไปตรงกันก็ถือว่าโชคดีไป ก็ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนกันก่อนที่จะไปดู ตัวเลข ก็เหมือนเดิม ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อจะให้ไม่ต้องดูนาน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณตามสูตรความน่าจะเป็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็พิจารณาดู คือ ให้ไป เป็นตัวเลือกพิจารณา ถ้าเอาไปดูแล้ว ไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบก็เก็บไว้แค่นั้นเอง ใช่ไหม ไป ก็ไปดูกัน เริ่มแรกเนี่ย งวดนี้มันจะเป็นงวดอะไรงวดนี้มันเป็น งวดวันที่16 ตค นะ วันที่16ตุลาคม66เด่นนี่อาจารย์จะให้ไปเลย เหมือนเดิมอาจารย์เคยให้เด่นตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ จะไม่มีการเพิ่มเด่นเพิ่มอะไรไปอีก3 7 9นะ ระหว่างเด่น3ตัวนี้ อาจารย์ไม่รู้หรอก แต่รู้ว่าน่าจะมีติด เลขที่มา วันที่16ตุลาคมเนี่ย อาจารย์คิดว่าน่าจะติดตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้ ตามสถิติที่ผ่านมา ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาให้ดูสถิติ ของตัวเลข3ตัว ว่าเข้าดี ขนาดไหนใช่ไหม ตัวเลข คู่ชุดนะ จัดไปให้ จับคู่ให้แล้ว ตัวแรกเลย70นะ70นะตัวแรกนะ แล้วก็มา72นะ2นะ72แล้วก็มา76เลข6นะ ต่อไปก็36มองเห็นเนาะ มองเห็นขยับขึ้นไปหน่อยแล้วมองไม่ชัด36นะครับ37มี37 38แล้วก็มี90 93 96ใช่ไหม96 74 94ใช่ไหม มีเลขกี่ตัว นี่นะเด่นนะเด่นนะกองจะ จัดไว้ตัวนี้นะ อาจารย์เดี๋ยว เป็นกรอบไว้นี่ว่าไม่รู้ว่า3มา7มาหรือ9มา มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แดดไว้ก่อน มันจะได้ไม่งงไม่ได้ติดกันคนละตัวใช่ไหม เลขกี่ตัวเอง 3 1 3 3 2 6 3 3 9 9ตัว10 11เลข11ตัว แต่มันไม่ อาจารย์ก็มันอาจจะกลับนะ มันอาจจะกลับได้ ก็คือให้มันเป็นคู่ไว้แค่นั้นเอง บอกให้เป็นแนวว่าเป็นคู่เนี้ย7มีติด0 7ติด2 7ติด6เนี่ย7ติด3 7ติด4เงี้ย ถ้า3มาก็3ติด6 3ติด7 3ติด8 3ติด9แต่ถ้า9มา9ติด0 9ติด3 9ติด6 9ติด4แสดงว่า ในบรรดาเลข3ตัวเนี่ย ท่านผู้ชม ชอบตัวไหน มันจะมีเลขอยู่4ชุดเอง ถ้าชอบเลข3ก็มาดูแค่นี้36 37 38เนี่ย93แค่นี้ติด3นะ มีแค่นี้นะ4นะ แต่ถ้าชอบ7คิดว่า7 7ก็มีอะไรมี70 72 76เนี่ย70 72 76 73 74อันนี้ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเป็น5ตัวนะ7มี5ตัว ส่วน3นั่นมีแค่1 2 3 4ตัว9ล่ะ9มีกี่ตัว9ก็มี90 93 96 94มี4ตัว ก็อาจจะกลับได้ แต่อาจารย์ไม่รู้ว่ามันจะมาบนหรือล่าง ก็คือจับคู่ให้ หรือจะมาหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ได้ แต่มันก็จับได้อย่างนี้ใช่ไหม ลองเอาไปลุ้นกัน เอาไปลุ้นกันเผื่อมันมา เผื่อมันมาใช่ไหม ก็ไป ดูว่าใจเราอะ มีเลขในใจคือเลขอะไรก็มาจับเอาแค่นี้ ถ้าเราว่าเลขในใจเรามันแม่น มันแม่น มันอาจจะเข้าคู่อาจารย์อาจจะเข้าคู่ให้ถูกคู่เขาเรียกถูกคู่ มันก็ไม่ เดาใจยาก แต่เด่นน่ะ เด่น3ตัวนี้อาจารย์คิดว่ามีให้เห็นแน่ๆตัวอะไรตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่าคู่เนี่ยไม่รู้จะเข้าคู่ ถูกหรือเปล่า ก็ลองเสี่ยงดู ไม่ คือ ชอบก็ แคปไว้นะครับแคปไว้ ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเอง เปิดไป ขอฝากไว้ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ คลิปต่อไปจะเอาตัวเด่น3ตัวนี้มาดูให้เอามาโชว์ให้ดูว่า ตั้งแต่2ปีแล้ว มันก็เข้าดีมาตลอดนะ เข้าดีมาตลอด อ้าวให้ดูก็ได้ อาจารย์ให้ดูเลยได้นะให้ดู เอามันไปอยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละ จะได้ไม่ต้อง อะไรมากมาย เต็มโป๊ะเลย อ้าว ให้ดู มันไม่ชัดหรือเปล่า ตั้งแต่ปี65นะ ปี65นะท่านผู้ชมปี65งวดแรกคือวันที่17มกราคมไอ้17มกราใช่17มกรา65เลขออก15992ใช่ไหม เด่นที่ให้ไปมันคือ159ออกหมดเลยออก1ออก5ออก9หมดเลย15992บนล่าง งวดต่อมา0 308กับ30เนี่ย นี่ออก3 3บน3ล่าง ต่อไปออก7เนี่ย97เนี่ย97เนี่ย97ใช่ไหม97แล้วก็7ล่างอีก57ต่อไป ก็ออก ตรงนี้905คือ5นี่5มาบน07 7มาล่าง ต่อไปออก867นี่คือ7ออกมาแล้ว03ล่างนี่3ต่อไป618กับ10นี่1บน1ล่าง ต่อไป919กับ58นี่919เห็นไหมออก91บน58ล่างออก3ตัวเลยเด่น ต่อไปออก642 642กับ09ออกล่าง09ออก9ต่อไปออก012 012กับ06 1มาบนเห็นไหม1 1อันนี้มา196กับ02เนี่ย19 1มาหลักร้อย9มาหลักสิบนะมาทั้งสองตัว ต่อไปมันออก807กับ92นี่07 7มาใช่ไหม แล้วต่อไป 417ก็7นี่7บนเห็นไหม นี่นะนี่ปี65นะ คิดดูยังไม่ผิดนะที่ผ่านมายังไม่ผิดนะ ต่อไปมันออก405กับ53ดู เด่นมันได้5 5บน5ล่างเลยต่อไป594กับ149ไง94นี่ออก9ผมวงไว้นี่คือมันมา แล้วก็583กับ42นี่คือ5หลักร้อยเข้ามาหลักร้อยในบน ต่อไป332 83 3283ก็คือเลข3เนี่ยหน้า3บน3หลักร้อย3หลัก10แล้วก็มา3ล่างด้วยเนี่ย383ต่อไป703กับ75นี่03ใช่ไหมมาบนใช่ไหมนี่03นี่75นี่คือ5เห็นไหม5 75ต่อไปเป็น669กับ50นี่69เนี่ย9มาบน ต่อไป106กับ15นี่1หลักร้อยบน กับ15ล่าง2ตัวออกไป2ตัวเลย15ล่างนี่ ต่อไป106กับ70ก็7บนเห็นไหม7บน เอ้ย7ล่างไม่ใช่7บน7ล่าง7ล่างต่อไปมัน789กับ64นี่7หลักร้อย89นี่9มาบนอีกเห็นไหมมาหลักหน่วย ต่อไป805กับ08นี่ เนี่ยคือ05เห็นไหม05 5มาบน ต่อไป9093กับ14นี่ เนี่ย93เนี่ย93ใช่ไหม มันมา93มันเป็น2อันเนี่ย ให้ด้วยดิ นี่มัน9ออก2ตัวเลยออก9กับ3นี่ไหม ออก9กับ3เนี่ยตัวนี้ มานะ ต่อไปออก196 196กับ58นี่1หลักร้อยบน อันนี้5 5มา ล่าง58ใช่ไหม สรุปแล้วปีที่ผ่านมา ปี65ยังไม่ผิดสักครั้งนะครับ ท่านผู้ชมดูที่ผ่านมายังไม่ผิดเลยนะ ทั้งปียังไม่ผิดต่อมามันออก519กับ47นี่ไง5หลักร้อย1หลัก10บน47ก็คือ7ล่างเห็นไหม ต่อไปออก411กับ92นี่11เห็นไหม11 9ลงล่าง92ต่อไป417กับ80นี่17นี่1มาบน ต่อไปออก652กับ55นี่52กับ55บนกับ5ล่าง55 52บน กับ55ล่างนี่ ต่อไป873 873 73อ่ะ ก็73นี่ไง73 73สองตัวเลยโอ้ทั้งบนทั้งล่าง ต่อไป907กับ99นี่707ใช่ไหม9มา906กับ71อันนี้9หลักร้อยบน71ล่างใช่ไหม ต่อไปเป็น019กับ65นี่19เอา9มา19ต่อไป903กับ99เนี่ย9หลักร้อย และ9ล่างคือ99เห็นไหม99นี่727 09นี่7เนี่ย72นี่09นี่ไงออกล่าง9ออกล่าง872กับ30อันนี้72 7มาบน30นี่เลข3นี่มาล่าง605กับ16ใช่ไหม605กับ16 1มาล่าง16ใช่ไหมนี่16นะ ก็ชิวๆต่อไปมันเป็น530กับ62นี่30 3บน ต่อไป453กับ11อันนี้53เห็นไหม ออกทั้ง5ทั้ง3ต่อไป782กับ67 7บักหลักร้อย แล้วก็67ล่างนี่7หน่วย7หลักหน่วยล่าง ต่อไป478กับ91อันนี้ลงล่าง91เห็นไหม91นะ ต่อไป เลขออก812 46 121มาบน งวดต่อมาที่ผ่านมา20266เด่นเรา519ไม่มา นั่นหมายถึง เพิ่งผิดงวดนี้งวดแรก นี่จะเข้าปีที่สองจะสิ้นปีที่สองแล้ว เพิ่งผิดนะเนี่ยเพิ่งผิดงวดแรกงวดเดียวเท่านั้น ใช่ไหม และเลขงวดต่อมาอาจารย์ให้739ใช่ไหม ดู ไม่ได้โกหก นี่คือ7นะ7ใช่ไหมนี่7ใช่ไหมนี่7นี่3นี่3นี่9นี่9ก็คือให้เด่นตัวไหนคือตัวนั้น จะไม่มีการขยายเลขออกไป เพียงแต่เราจะจับคู่ให้ตรง ที่มันมาหรือไม่ อาจารย์ก็ ไม่รู้ได้ ก็อยากจะให้ ท่านผู้ชม มีโชคนะ มีโชค อยากให้ถูกกันแหละ นี่คือที่มานะครับที่มาของเลข3ตัวนี้ ว่ามันมีที่มาอย่างไง ในเมื่อมันผิดไปแล้วเมื่อกี้นี้ อาจารย์คิดว่า มันต้องมา เกือบ2 ปีมันผิดครั้งเดียว ปล่อยเข้าไป แล้วลองดูงวดนี้ว่าอาจารย์จะจับคู่ให้ตรงนี้ มันจะมีคู่ที่อาจารย์ จับให้ มาในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 66 หรือไม่ ก็ขอฝากไว้ ก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ แล้วก็ กดไลค์ เพื่อกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือน ในคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะลงให้ดู ชอบก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ